นั่งขับนะเนี่ย หมอบนิดหน่อยแล้วกัน105แล้ว106หรือเปล่า
ประมาณเนี้ยลมก็จะแบบ ฟึบเข้าอย่างเงี้ยฟึบความต่างนะ ประมาณเนี้ยเห็นไหมใหญ่กว่ากันไหม แต่ว่าทรงก็จะสวยไม่สวยก็รอชมแล้วกันตอนประกอบไปสนามเอาไปเสิร์ฟนักชิวอ่ะน้องชาเขียวอ่ะ เดี๋ยวโดนบักโคล่าเสิร์ฟแล้วกัน
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
จัดอะไรอีกแล้วล่ะ
นี่ไงอันนี้คือน็อตพอสนะครับชุดนี้ผมจัดมาที่700นะเยอะไหม700อ่ะไล่เบาอีกแล้วสำหรับดรีมเชงนะก็คือเตรียมไว้เสิร์ฟนักซิวอ่ะแบบน้องชาเขียวอ่ะเนี่ยดูบักโคล่าทุกคนดูบักโคล่า เนี่ยดูเข้านี้ก็รู้เรื่องอ่ะนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าว่าจะโหดไหมก็ตอนนี้ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมดร๊ากอาย Channel ก็คือแบบมีคนขิงอ่ะขิงบักโคล่ามาเนาะ เป็นไงรถจอดนานไหมนี่มาดูเรา เขอเลยอันนี้คือจอด อยู่นี่แหละแต่ว่ามันมีฝุ่นมีฝนกระเด็นมาเนาะ ดังนั้นเว้ยก่อนที่เราจะไปชมคลิปก็ นี่ผลิตภัณฑ์ดีๆจากดากอายนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นหัวเชื้อแท้นะบอกเลยว่ารับประกันความเงาโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนี่ยมาดูทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเงาขนาดไหนวิธีการใช้นะเนี่ยอันดับแรกเลยเราสั่งไปปุ๊บเราก็เอาหัวมาประกบใส่แล้วก็ปรับตรงเนี้ยความกระจายนะ เนี่ยก็เอาประมาณนี้แหละแล้วก็ฉีดให้ทั่วรถนะ ประมาณนี้แหละ คลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเช็ดนะผมก็จะเกริ่นไปด้วยก็คือเราจะมาทำการทำรูลมก็คือทำให้รถอะปกติแล้วดีมอะมันจะเป็นแบบบังลมใช่ไหมไม่ให้โดนขาเราอะแต่ว่า เราจะทำการบีบบังลมเว้ยทำให้มันรูลมมากขึ้นแล้วก็วิ่งมากขึ้นเนาะ ก็ที่จริงผมก็ทำไปแล้วแหละนิดนึงอันหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวมาดูความเงา เป็นไงรถไม่ต้องล้างทุกคนใหม่เหมือนเดิมกิ๊บบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บ เป็นไงล่ะดูตรงนี้ ดูกันชัดๆนะแบบรอบเดียว สองรอบก็ได้ เป็นไง ใหม่ขึ้นเลยอ่ะเนาะเธอเนาะ
อืม
สุดยอดอยู่แล้วสำหรับเครื่องเงาดากอายอ่ะรับประกันความเงาไม่เงาก็เอามาคืนนะครับแต่ไม่คืนเงินนะ มันดีจริงทุกคนดีจริงก็คือแบบมันดีอ่ะก็อยากแนะนำนะ สนใจสั่งได้ตลอดนะครับที่ Facebook ขึ้นมาสกลนะมีปลายทางให้โอเค เดี๋ยวเราไปดูบังลมเราดีกว่าเนาะเนี่ยบังลมเรา บังลมก็ไม่ได้ล้างนะทุกคนดูสิเห็นรูอะไรไหม รูประมาณนี้แหละ10 กว่ารู20 รู เป็นไง อันนี้คือการเจาะเตรียมทำการบีบบังลมครับผมก็ได้ทำการบีบไปแล้วเหมือนกัน เป็นไงเฟี้ยวไหม ประมาณนี้บีบให้มันชิดประมาณนี้ มันก็จะทรงประมาณนี้เนาะ ถ้าเราวิ่งเว้ยมันก็จะประมาณนี้ลมก็จะแบบ ฟึบเข้าอย่างเงี้ยฟึบเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันสองอัน ความต่างนะ ประมาณเนี้ยเห็นไหมใหญ่กว่ากันไหม แต่ว่าทรงก็จะสวยไม่สวยก็ รอชมแล้วกันตอนประกอบ โอเค เดี๋ยวผมมาบอกวิธีกันดีกว่าเนาะเผื่อแบบมีน้องๆอยากทำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจาะรูตรงไหมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกนะครับในการทำง่ายๆเลย สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือไดร้อนหรือ ถ้าไม่มีนะก็หาอะไรร้อนร้อนอ่ะถ้าจะให้ชัวร์ก็ไม่ทำให้พวกเฟรมอ่ะเป็นอะไรวะร้อนเกินไปเนาะเนี่ยไดร้อน ตัวนี้ เป่า เสียบก่อน เป่าใช่ไหมเป่าปุ๊บแล้วก็กดไปด้วยเราต้องมีที่รองด้วยเดี๋ยวมันเป็นรอยวันนี้ ประมาณนี้เราวางประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มือตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมผมก็เป่าไว้แล้วนะประมาณเนี้ยแล้วก็เป่า เป่าเสร็จปุ๊บ เราก็เจาะรูเลยตรงเนี้ยเราจะรู้เลยว่ารูมันจะอยู่ตรงไหนเห็นไหมเราเรียงมาเลยเจาะตรงนี้นะตรงนี้มันจะรับน้ำหนักเยอะ เจาะเรียงมาเลย4 8รูตรงเนี้ย แล้วขึ้นมาด้านบน2รูประมาณเนี้ย แล้วเราก็ทำการกด ปุ๊บมันร้อนได้ที่ใช่ปะมันจะต่ำลงมากแล้วก็ดูจากรูอ่ะแล้วก็เล็งแล้วก็เอาเข็มจิ้มจิ้มแล้วก็เจาะ ก็จะได้ประมาณเนี้ย ง่ายๆ นะทำให้ดูเลยแล้วกันง่าย โอ้ร้อนมาก ข้อควรระวังนะครับอย่ากดแรงนะครับให้ความร้อนมันถึงก่อนเพราะว่าถ้าเราปุ๊บไปกดเลยมันจะแข็งมากเลยนะแล้วก็ความเสี่ยงก็คือเฟรมแตกได้หักได้ส่วนมากที่ผมเห็นน้ำก็จะหักประมาณเนี้ย ก็ให้แนะนำให้เป่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะทะแยงมา ว่ามันบีบไง เวลาเรารัดเสร็จแล้วก็เป่าอีกรอบเพื่อให้มันยืดหยุ่น ประมาณนี้ต่อมาแล้วก็หนวดกุ้งเลย คือผมจะเก็บไอ้หัวนี้ไว้ด้านล่างนะเราก็จะสอดออกจากด้านล่างเลย ที่จริงมันก็เรื่องง่ายๆนะแต่ว่าอยากสอนไงอยากแบบ เผื่อคนที่อยากทำอ่ะจะแบบเดี๋ยวมันพลาดมาแล้วมันยากอ่ะแล้วก็บีบเห็นไหมมันบีบได้ แล้วค่อยๆตึงไปเอาจาก2อันก็ได้เนาะจะได้แบบ ลดภาระหนวดกุ้งไปดูว่าตอนใส่อ่ะจะสวยไหม บอกเลยว่า ถึงของเราไม่สุดนะแต่ว่า ก็ได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับวันเสาร์ใช่ไหมที่เราจะไปเลยอ่ะใช่ไปสนามเอาไปเสื่อมนักชิวอ่ะน้องชาเขียวอ่ะ เดี๋ยวโดนบักโคล่าเสิร์ฟแล้วกัน เนี่ยเอาแล้วนะเริ่มแล้วนะเนี่ย บีบบังลมแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันแตกนะเนี่ย งัดหน่อย เนี่ยเราเป็นงานฝีมือเนาะก็ดึงเรื่อยๆนะประมาณเนี้ย สวยอยู่นะแบบเนี้ย แล้วก็บีบไปด้วยแต่ว่าอย่าไป งัดมันแรงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันแตกแม่เราจะเสียเงินนะก็เมื่อกี้ก็บีบไปแล้วนะมาดู อันนี้คืองานที่เราบีบแต่ว่ายังไม่ชิดนะเห็นไหมมันยังมีช่องโหว่อยู่อะแต่ว่าทรงนี้ก็สวยนะถ้าใครแบบ ไม่อยากให้มันเยอะเกินไปเนาะเนี่ยสวยอยู่นะเหมือน110อะ ใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ย จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะชิดเลยเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ชิดแต่ตรงนี้ยังเหลือช่องโหว่อะมันก็ดูไม่ดีเนาะถ้าจะเก็บก็ต้องเก็บให้มิด ประมาณนี้เดี๋ยว จะถ่ายตอนเย็นดีกว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวให้แฟนไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าบักโคล่า เสียงจะเร้าใจไหมแต่น็อตพอสเนี่ยมาดู อันนี้ผมซื้ออยู่ร้านแถวบ้านนะคืองานมันดีกว่าที่ผมซื้อมาเห็นไหมงานดีมากพอสตรงอะไรตรงเนาะ แต่ว่ามาดูชิ้นงานตัวนี้ เนี่ย ดูความละเอียดดูด้านในเห็นไหมดูซูมเข้าไปใกล้ๆ กิมตรงหัวน็อตดิ ทุกคนเห็นคำว่าพอสไหม มันดูดิ อันนี้คือมันเป็นมาจากทางร้านเลยนะเป็นเกือบทุกตัว ก็คือชิ้นงาน มันไม่ละเอียดอ่ะมันไม่สวยอ่ะสำหรับรถเราเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ราคา420นะครับ อยากรู้ไหมร้านไหน อยากรู้ก็ ก่อนสั่งก็แนะนำให้ดูก่อนนะครับว่ามันสวยไหมน็อตพอดอ่ะ อันนี้ร้านเจ๊นาวเนาะแถวบ้านซื้อมาสดๆเลย700อันนี้ก็จะเป็นน็อตพอดจับโช้คจับเฟรมอะไรเนาะผมก็ซื้อมามั่วๆนี่ประมาณนี้งานดีนะ ตัวนี้เป็นอุดน้ำมันเครื่องตัวนี้อุดเฟรมตัวนี้ปั๊มตอกปั๊มติ๊ก ไล่ให้จบอ่ะ อันนี้ไปประกวดอ่ะคือแบบรถเรากังไง มาดูเราเปิดใต้เบาะด้วย คือรถมันไม่ได้ไล่เว้ยพวกน็อตอันนี้ก็ไม่ได้ไล่เนาะ เห็นไหมอันที่ไปประกวดแล้วก็แพ้น่ะดูดิ ดูสิอย่าดูใกล้ตรงนี้
น็อตสนิม
ตรงนี้น็อตละเอียดไล่ไม่จบเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ด้วย แล้วก็ฝานี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็คือแบบมันไม่สุดอะครับน้องๆก็อันนี้ได้ที่สองมาก็ไม่ได้ติอะไรนะก็รู้อยู่ว่ารถเราไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ แต่ว่ารถนักคิวอะเต็มอยู่ ใช่ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้ามีประกวดอีกผมก็จะทำให้เต็มระบบแล้วกันแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะใส่คันไหนนะเพราะว่าจะเอาคันนี้ไปเสิร์ฟที่เลย ไปเสิร์ฟกับนักคิวอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าเนาะติ๊กด้วยเนี่ยมาดูใกล้ๆ ฟังเสียงใกล้ๆเลย เสียงใดนึกว่าเสียงพัดลมอ่ะอืดเลยแบบ นะก็รู้ๆกันนะ ดูคอท่อรู้ได้เป็นท่อเจมนะครับสาเหตุที่ผมใส่เพราะว่า มันไม่มีท่อใส่นะคน ตอนนี้คือผมเอาท่อโบไปผ่านะผ่าแล้วก็ยัดใยแก้วใหม่เพราะว่ามันนานแล้วเนาะ มาฟังเสียงเดินกระแทกเพราะๆจากบักโคล่ากันอันนี้เป็น E85 นะมันก็จะแบบ ยังไม่ร้อนมันก็จะเดินมั่วๆหน่อย ฟิตอยู่นะไม่ได้ค่อยได้ขี่นะ ก็ประมาณนี้นะไม่ได้แอคอะไรอ่ะรถต้องรอเครื่องร้อนอ่ะมันอยู่กลางบ้านด้วย เตรียมสภาพพร้อมเสิร์ฟอ่ะน้องๆใครอยากเห็นก็ฝากติดตามที่ช่องดร๊ากอายแล้วก็ช่องนักชิวนะครับดูสภาพก็ ถึงรถผมไม่สุดนะแบบไม่ย่นแฮนอะไรนะก็รอดูตอนเสิร์ฟนะว่ามันจะต่างกันเยอะไหมเนาะ แต่ว่าของนักชิวอ่ะมันย่นแฮนเนาะ แต่ก็ไม่เกี่ยวหรอกมั้งมันอยู่ที่การหมอบมากกว่า แล้วก็แผงคอก็มีเนียมนะของนักชิวอ่ะแต่ของเรา แผงคอเดิม ถามว่ามีงบจัดไหมก็มีนะแต่ว่า ด้วยสภาพของผมนะก็คือแบบกลัวไงกลัวมันแบบ เห็นของน้องๆแล้วคือแบบ อันเนี้ยหลุดด้วยอะไรไม่รู้นะก็หลายสาเหตุก็ผมก็ไม่อยากเชงขนาดนั้นแบบอยาก ทำให้ตัวเองปลอดภัยด้วยก็ประมาณนี้แหละแต่ไม่สุดก็ไม่ว่ากันนะ ก็ถามว่าแรงไหมก็มันอยู่ที่เครื่องอะครับความแรงอะ แต่ว่าความเบาก็อีกสาเหตุนึงเนาะไม่รู้ก็ฝากติดตามด้วย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับบักโคล่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเย็นแล้วกันเพราะว่าจะเอาไปบีบแล้วก็ประกอบให้ดูเนาะว่าจะสวยขนาดไหนสำหรับการบีบบังลมคือล่าสุดเว้ยเราก็มีโปรเจกต์อีกแล้วก็คือ เห็นตรงนี้ไหมเราจะเปลี่ยนเป็นประตูเว้ย แล้วก็จะตรงนี้ ก็ก่อเพิ่มนะถ้าใครเห็นบ้านผมสมัยก่อนมาดูฝั่งนี้ เนี่ยใส่กระจกแล้วเนี่ย เนี่ยดูด้านในดูด้านในให้ส่องดู ทุกคนเห็นอันนี้ไหมอันนี้คือ125บังลมนะครับแล้วก็ตัวนั้นเป็นโครง110แล้วตัวนั้นเห็นม้าไหมไอ้ที่ห่อหมกไว้กรงมันไม่อยากจะพูดของใหม่อะน้องๆคือแบบ นะของมันต้องมีอะนะรถเชงอะคือผมจะทำการ เอาเวกคันนี้ เอาเวกใหม่นะว่ามันใช้นานแล้วเนาะต้องฟิตใหม่อะน้องๆก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ รอติดตามตอนเย็นแล้วกันไปเดี๋ยวไปดูตอนประกอบดีกว่านะว่าดรีมเชงของเราจะหล่อขนาดไหนตอนใส่เฟรมครบ สุดแน่นอนสำหรับบักโคล่าเจอแน่นอนบักชาเขียวเดี๋ยวไปเสิร์ฟเจอกัน
เลยนะ เท่านี้ก็ส่งได้อยู่ เป็นไงบังลมก็บีบแล้วนะ รูลมนี่แบบ เหมือนนกอ่ะมันจะพร้อมลอยอย่างเดียวอ่ะ นั่งขับนะเนี่ย หมอบนิดหน่อยแล้วกัน105แล้ว106หรือเปล่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม ฝากติดตามด้วย